นี่ก็คือ จุดฝึกที่ 6 นะครับ ลุกนั่งคว่ำแอนตัวฝึกกำลังความอดทนของกล้ามเนื้อท้อง และกล้ามเนื้อหลังนะครับ อุปกรณ์ของจริงก็เป็นเช่นนี้ครับ ท่อนซีเมนต์ทรงกลม แล้วก็มีที่ยึด ข้อเท้าไว้ เพื่อบริหารแผ่นหลังนะครับ แล้วก็เสริมซิกแพค นี้ก็มีประโยชน์มากสำหรับคนที่ต้องการ เสริมกล้ามเนื้อหน้าท้องและกล้ามเนื้อหลังนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศโดยทั่วไปของสนาม สวนสุขภาพรามอินทราบางเขนนะครับ นี่ก็เป็นจุดฝึกที่ 7 การแกว่งตัวฝึกการยืดตัวและอ่อนตัว โดยการจับห่วงหมุนเท้าอยู่กับที่นะครับ อุปกรณ์ก็จะเป็น ราวนะครับ แล้วก็มีห่วงเหล็กตรงนี้ มีนายแบบนะครับนี่ก็คือมีความสูง ต่างกันไปนะครับมีสองขนาด ครับ เดี๋ยวพาไปดูอุปกรณ์ จุดที่ 8 นะครับ จุดที่ 8 นี่เป็น ท่อนไม้สำหรับยก มีขนาดต่างๆกันไปนะครับเพื่อเสริมกล้ามเนื้อแขน นี่คือจุดฝึกที่ 8 นะครับ ยกขอนไม้ฝึกกำลังแขนและไหล่โดยการยกขอนไม้ขึ้นเหนือศีรษะ ทำให้ได้กล้ามเนื้อท่อนแขนนะครับ อันนี้ก็มีประโยชน์มากสำหรับ การ มีกล้ามนะครับ นี่มาดู จุดฝึกที่ 9 นะครับ เป็นการฝึกการทรงตัว นะครับ ฝึกการทรงตัว เกิดความคล่องแคล่ว วิ่งสลับฟันปลา ให้ฝึกความคล่องแคล่วโดยการวิ่งสลับฟันปลากลับไปมานะครับ ก็มีประโยชน์สำหรับนักกีฬาที่ต้องการความคล่องตัวสูงเช่นการเล่นฟุตบอล การ เล่นบาสเกตบอลนะครับ ใช้ สปริงข้อเท้า ความอ่อนตัวความยืดหยุ่นนะครับ วันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อย วันนี้ก็ วันที่ 22 กันยาครับปลายฝนต้นหนาวปี 58 ครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับผม